สวัสดีครับ เนหล่มสักนะครับ พบกับรายการเนหล่มสักคนจริงพระแท้นะครับ วันนี้ผมได้พิมพ์พิเศษและเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ยอดนิยมชุดเล็ก เรียกว่าพิมพ์หัวไม้ขีดพุทธกวักเล็กนะครับ พิมพ์นี้จะมี 2 พิมพ์นะครับ จะมีพุทธกวักใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีพุทธกวักเล็กนะครับ อันนี้หายากก็คือเป็นพิมพ์พุทธกวักเล็กนะครับ สร้างน้อยหายากมาก พระองค์นี้สวยเดิมนะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ดูดิ น้ำทองยังมีอยู่เลย ผมขออนุญาตพูดอย่างนี้นะครับว่าเนหล่มสักนะครับ ไม่ใช่คนที่ดูพระเก่งที่สุดนะครับ แต่ว่าผมพอเอาตัวรอดได้นะครับ อันนี้เรามาดูวิธีการสร้างก่อนนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ เบ้าประกบนะครับ จะมีบล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้า บล็อกแม่พิมพ์ด้านหลังนะครับ อ่ะ เราดูสองข้าง จะมีบล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้า บล็อกแม่พิมพ์ด้านหลัง โอเค ทริคส่วนตัวผมนะครับ ทริคส่วนตัวผมนะ ผมได้พระพิมพ์นี้มาเนี่ย ผมดูนี่ก่อนเลยนะครับ ดูที่มือจะเป็นเหมือนกวัก กวักทรัพย์นะครับ เนี่ยดูด้านข้าง เห็นไหมฮะ จะเป็นเหมือนกวัก เห็นไหมครับ นี่วิธีการพิจารณาจำแม่พิมพ์ผมนะครับ ดูตรงนี้นะ จะเป็นฉากตั้งตรงมานี้เลย จะเป็นฉากนะครับ อ่ะ ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นฉาก เห็นไหมฮะ จะเป็นฉาก แล้วก็อุ้งมือสองฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ดูความกว้างนะครับ นี่เห็นไหม เห็นเส้นสังกติตรงนี้ไหมครับ นี่จะเท่ากัน ตรงนี้หนึ่งเนี่ยความกว้างเนี่ย ความกว้างระหว่างตรงนี้กับตรงนี้จะเท่ากัน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ โอเค อ่ะ ดูการเข้าแม่พิมพ์นะครับ ฝากทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับ รอยตะไบห่างพระยิ่งเก่า รอยตะไบเล็กพระยิ่งใหม่นะครับ โอเค ฝากติดตามนะครับ เนหล่มสักคนจริงพระแท้ ผมพยายามจะทำคลิปที่น่ารักน่ารัก และเป็นประโยชน์ในการศึกษาพระเครื่องหลวงพ่อทบต่อไป ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ